สวัสดีค่ะ รอบรั้วครัวบ้านเราพบกับอัญชลีแฟมิลี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูที่บ้านเราจะทำไก่ทานกันค่ะ เมนูไก่นึ่งกระเทียม เมนูนี้เรามีวัตถุดิบเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ มาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ วัตถุดิบเตรียมตามนี้เลยนะคะ ไก่นึ่งกระเทียมวันนี้เราจะใช้ปีกบนไก่ค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ กระเทียมรากผักชีโขลกแบบหยาบค่ะ วันนี้พริกไทยเราจะใช้พริกไทยป่นเลยนะคะ ไก่ที่ล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาใส่ภาชนะเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่กระเทียมรากผักชีที่เราโขลกไว้นะคะ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ซอสหอยน้ำตาลทราย ผงปรุงรสค่ะ และเกลือด้วยนะคะ เล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆก่อนค่ะ จนให้ส่วนผสมเข้ากันดีกับเนื้อไก่เลยนะคะ เราจะหมักไก่ไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเตรียมน้ำซึ้งไว้เลยนะคะ หมักไก่ครบ 20 นาทีแล้วนำไก่ไปนึ่งได้เลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งไก่ประมาณ 30 นาทีนะคะ จัดจานไว้รอเลยค่ะ ไก่สุกแล้วนำไก่ที่เรานึ่งจัดจานเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไก่นึ่งกระเทียมรอบรั้วครัวบ้านเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมของกระเทียมโชยแล้วไม่รอแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามอัญชลีแฟมิลี่รอบรั้วครัวบ้านเรานะคะ